หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุเรียนบวกคาเฟ่กลายเป็น
คาเฟ่ทุเรียน
อุ้ยไบมีอาหารญี่ปุ่นด้วย มียำทุเรียนกุ้งสด มีชาบูเนื้อวากิวอีก
มีจัมโบ้บิงซูทุเรียนด้วย
ใช่ เพราะที่นี่คือคาเฟ่ทุเรียนแอนนิโตะอาหารญี่ปุ่นอยุธยา ของอร่อยเยอะมากๆ
อร่อยเยอะมาก
bye bye เราไปดูคลิปกันเลยไหม
ป้า
ใช่ หิวแล้วหิวแล้วไปกันเลย
ไปเลย let's go
สวัสดีบิงบาย
งำงำ
มีใครชอบกินทุเรียนไหมคะ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่นี่ มีทุเรียนบิงซูด้วย เป็นทุเรียนแบบหน้าล้นเลยอะอยากกินไหมคะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นให้ครบทุกอันเลย อันที่หนึ่งคือชิงช้า ไปไปดูชิงช้ากัน อันที่สองเป็นปีนป่าย ไปปีนป่ายกันต่อ
อันที่สองปีนป่าย
โอเค โหพี่ใบไม่ต้องใช้มือเลยเหรอ
ใช่
เดินแบบตัวลอยเลยเหรอ
อันที่สามสะพานเชือก
โอเค ไปกัน นี่ทุกคน บิงซูทุเรียนมาแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ของโปรดของพวกเราไปล้างมือกันก่อน อย่าลืมนะน้องๆ เวลาเล่นเครื่องเล่นหรือว่ามาสนามเด็กเล่น ก่อนจะกินอะไรเราก็ต้องล้างมือ โอเค ตรงนี้มีอ่างล้างมือด้วย มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ บิงซูทุเรียนค่ะ ว้าว
ขอนั่งตรงนี้ได้ไหม
ทุเรียนแบบจัดเต็ม มีอะไรอีกเนี่ยท็อปปิ้งเป็นข้าวเหนียวมะม่วง เฮ้ย ข้าวเหนียวสีม่วง
ขอนั่งตรงนี้
ว้าว น่ากินมาก
กินได้ใช่ไหม
กินได้เลยตักได้เลยค่ะ
นี่คือคนสาร
ใช้มือได้เลยค่ะ เราล้างมือเสร็จแล้ว อืมโหช่ำๆเลยอะทุเรียนเยอะมาก อุ้ย ว้าว
อุ้ยข้าวเหนียวร้อนๆเลยอ่ะ
โอ้ดูนี่ ทุเรียนเป็นคำๆเลย
พ่อกินคำใหญ่ได้เหรอ
กินได้ อืม อืม นุ่ม อืม ผัดไทยเส้นอูด้งไม่กิฟ
แล้วกุ้งแบบ
ใช่ กุ้งทอดกรอบมาเลยอ่ะ
เราบีบมะนาวเลยไหม
บีบมะนาวเลยครับ อืม พอพอพอ ผัดไทยนิโตะใช้เส้นอูด้งสดเหนียวนุ่ม ผสานความเป็นไทย ด้วยซอสผัดไทยต้นตำรับ
เหมือนผัดไทยเลยอ่ะ
อืม
แต่ texture ความเส้นจะเป็นแบบ นุ่มๆ อร่อยเลยจริงๆพ่อ อืมทุเรียนเน้นๆ แล้วก็โรยทองมาด้วย
อืมมาก
อ่ะให้น้องบิงชิม
อืม อร่อย
แบบอร่อยมากจริงๆ
แบบที่ที่คิดไว้เลย ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมแม่ โอ้ ยังไงบิงที่ชอบเลยปะ
ทุเรียนหายไปแล้วสองสองชิ้น
โหเด็กๆชอบกินมากเลย อันนี้มีชื่อว่าถ้าใครมาต้องสั่งเลยนะ
จัมโบ้หมอนทองครีมมี่สมูทตี้
ใช่ อร่อยมากๆอืม นี่คือรสชาติที่แบบที่ตามหาเลย อือหือ
ไม่หวานเกินไป
คนชอบทุเรียนเป็นไงแม่กิฟ
ถูกใจมาก
สวรรค์เลยอ่ะ อือหือไม่กิฟไม่กิฟน้องบิงเขาก็ชอบนะ
แล้ว
ให้น้องบิงบ้าง
เดี๋ยวแม่เอาทุเรียนให้บิง
อ่ะ เขาจะมีเนื้อทุเรียนโปะอยู่ข้างบนด้วยนะ นี่ขนาดกินไปแล้วสองชิ้นแล้วนะครับ มาแล้วครับ เนื้อทุเรียนมาแล้ว
เลยไม่เป็นไรเดี๋ยว
นี่คือเนื้อทุเรียนที่มากับ จัมโบ้หมอนทอง ครีมมี่สมูทตี้ ยำหัวปีไหมกิฟ ยำหัวปีกุ้งเทมปุระนำผักพื้นบ้านของไทย ยำด้วยน้ำพริกเผากลมกล่อมสูตรโบราณ ทานคู่กับกุ้งทอดซอสสไตล์ญี่ปุ่น เข้ากันมาก โดนัทกุ้ง นี่คือของโปรดที่เด็กๆต้องสั่งเลยนะ มาแล้วครับ เอาละครับ อือหือกรอบๆเลยอะ ว้าว ได้ยินเสียงเลยอะ
อร่อย
อร่อย
อืม
โอ้
อร่อย
จริงๆป่ะไบร์ท
จริงๆเรื่องจริงเลย
ตรงซอสอร่อยแม่ว่า
ใช่ ตรงซอสเขาจะราดซอสมาด้วย เขาจะทำเป็นอาหารแนวฟิวชั่น เป็นอาหารไทยร่วมกับญี่ปุ่นผสมกันเลย เด็กๆทำอะไรคะเนี่ย วาดรูประบายสีเหรอ อ๋อ ใกล้เสร็จหรือยัง
แต่ลูกในเช็ดชูผม ผมผู้ชายจะเป็นสี
สีอะไรดี สีน้ำตาลเหรอ
น้ำตาล
โอเคค่ะ ส่วนของน้องไบร์ทเป็น กำลังทานข้าวกินทุเรียน เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกินทุเรียน
เปลือกเปลือกมันเป็นสีเขียวนะ
อืม
เอา
เราไม่รู้ว่าเป็นทุเรียนไง แล้วของหนูเป็นผู้หญิงกับผู้ชายทำอะไร
มันไม่รู้ว่าเป็นทุเรียน
เป็นญี่ปุ่นเหรอ เป็นญี่ปุ่นกับไทย
น้องนาโต้น้องนาโต้นิต้า
อ๋อ ชื่ออะไรนะ
นาโต้
นาโต้กับอะไร นิต้า อ๋อ นาโต้กับนิต้า เฮ้ยบิงเสร็จแล้วเหรอ
นาโต้ นาโต้
บิงก็เก่งอ่ะ บิงเสร็จแล้วขอดูหน่อยค่ะ อุ้ยใกล้เสร็จแล้วอ่ะให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อน มาใครเสร็จแล้วเอามาส่งคุณครู
ยังไม่เสร
เสร็จ็แล้วเอามาให้คุณครู
จ
เดี๋ยวคุณครูจะตรวจ นี่เสร็จแล้วค่ะ มีหัวใจด้วยบิง ตรงลิ้นเป็นสีชมพู ตรงหน้าเป็นสีขาว ใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันเลย ผ่านค่ะ เอาไปเลยสิบคะแนนเต็มเลยค่ะ ต่อไปใครเสร็จแล้วมา อุ้ยมีหัวใจด้วยเหรอ นี่มันแล้วหัวใจแล้ว ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอดู รอดูของพี่ไบร์ทก็ใกล้เสร็จแล้ว ของพี่ไบร์ทเนี่ยแปลกมาก เพราะว่ามีทุเรียนด้วย อ่า
แต่ทุเรียนมันเหมือนบุดวงจันทร์นิดหน่อยค่ะเหมือนไฟ
อ๋อ เหมือนดวงจันทร์เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
เสร็จหรือยังคะ มาขอตรวจหน่อยค่ะ นี่ อันนี้ระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้างไหนบอกคุณครูหน่อยนี่สีอะไรคะ
สีเหลือง
เนี่ยผมสีอะไร
สีเขียว
อันนี้ผมเป็นสีสายรุ้งเรนโบว์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ประเทศอะไรคะ
ประเทศไทย
อันนี้ประเทศอะไรคะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
<laughs>
เก่งมาก เอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม นี่ถูกแล้วไปสิบคะแนนค่ะ
เสร็จแล้ว
ไหนของน้องไบร์ทมาตรวจหน่อยค่ะ อร่อย อ๋อ เขียนว่าอร่อยด้วยเหรอ
ใช่
ชอบหนูชอบกินทุเรียนใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม เขามีเขียนด้วย คาเฟ่ทุเรียนแอนนิโตะ อาหารญี่ปุ่นอยุธยา เขาก็เลยมีรูปเด็กสองคนกำลังกินทุเรียนอยู่ อืมเอาไปเลยสิบคะแนนเต็มเหมือนกันค่ะ
ออก เดี๋ยวเขียนเองเดี๋ยวเขียนเอง
อ่าหนูเขียนสิบคะแนนเต็มให้หน่อยค่ะ สิบเต็มสิบเขียนเป็นไหมคะ
สิบ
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 เต็มสิบ
เต็ม
โอเคค่ะ การเดินทางมาคาเฟ่ทุเรียนนะครับ ใช้เส้นทางสายเอเชีย เจอเซ็นทรัลอยุธยาก็ชิดซ้ายเลย เลี้ยวซ้าย ขับผ่านสามไฟแดง ข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพาน และชิดซ้ายไปทางบางปะอิน เลี้ยวซ้ายขับมาอีกแค่ สองกิโล เจอหมู่บ้านสุภาลัย ให้ชะลอรถ ถึงแล้วครับทุกคน คาเฟ่ทุเรียนแอนนิโตะอาหารญี่ปุ่น อยุธยา เห็นป้ายแล้วเลี้ยวเลยครับ ร้านเปิดทุกวัน ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่ง ที่จอดรถก็มีเยอะมากครับ และที่บิงไบชอบนะครับ มีสนามเด็กเล่น มีบ่อทราย มีสนามหญ้าให้เด็กๆมาวิ่งเล่นปล่อยพลัง เมนูแนะนำนะครับ มาแล้วผัดไทยนิโตะ และร้านนี้นะครับ ใช้เส้นอูด้งในการทำผัดไทย เหนียวนุ่มอร่อยกำลังดีเลยครับ และยังมียำหัวปีกุ้งเทมปุระ นำผักพื้นบ้านของไทย ยำด้วยน้ำพริกเผากลมกล่อมสูตรโบราณ ทานคู่กับกุ้งเทมปุระสไตล์ญี่ปุ่น ที่เด็กชอบก็มีนะครับ โรลแคลิฟอร์เนีย อัดแน่นด้วยไข่กุ้งของโปรดเด็กๆ และที่ไบร์ทชอบจริงๆ บิงซูทุเรียน จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งบิงซูเลยนะครับ เป็นรสชาติทุเรียน กลิ่นหอมหมอนทอง นุ่มละมุนลิ้นมากๆครับ เนี่ยเรามากินบ่อยมาก เรามากิน ห้าหก รอบแล้ว บิงไบร์ทชอบจริงๆครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย